สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันนะคะกับเมย์เนตรนภานะคะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ แต่วันนี้เป็นคลิปพิเศษ อี พี พิเศษนะคะ ซึ่งเมย์นะคะ อยากบอกพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านนะคะ ว่าหลายๆคนที่ถามเข้ามานะคะ เรื่อง เรื่องเอ่อน้ำมันว่านมหาเสน่ห์วารี น้ำมันว่านมหาเสน่ห์วารีนะคะ ของพระอาจารย์ไก่หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนนี้มีคนมาถามหาเยอะมากนะคะ แล้วก็พุทธคุณนะคะ หลายท่านก็ได้เจอประสบการณ์ด้วยตัวเอง เมกราบนะคะ กราบสาธุกับบารมีพระอาจารย์ไก่นะคะ เมย์ถึงบอกแล้วว่า
ความ
ทุกครั้งนะคะก่อนที่พระอาจารย์จะทำพิธีไม่ว่าจะพิธีอะไรนะคะ
มาธรณี สีลางลาง เจ้า
ต้องบอกกล่าวนะคะอัญเชิญ
เออ ไปในสี
ครูบาอาจารย์ให้รับรู้นะคะ
เมือง ได้มีสีหมูผาดำผาด่าง
นี่ค่ะ พระอาจารย์นะคะตะ
หางลายกาย
ทำปลุกเสกสีผึ้งนะคะ ต่อ
ใน
หน้าศาลนะคะ หลวงปู่สวงนะคะ
ลายขวาดวง
นี่ค่ะ ซึ่งก็เป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์ไก่อีกทีนะคะ
จึงขออัญเชิญเจ้าเทวดาเจ้าดอกทั้งหลายหมายมีตนว่า กลางสองสองน้ำกลางสองหนองสามน้ำสี่หานาคพุทธมนุษย์คุมพันกันทะพยักอารักขาเจ้าดอกทั้งหลายสัพพันเทวดาเจ้าดอกทั้งหลายขออัญเชิญเทพเตือนภัยในเรื่องโลกธาตุจักรวาลขอจงมาชุมนุมกันในสถานบ่มเขตเพื่อมาดูแลรักษางานในวัดว่าอารามในพิธีของผู้ขาดอกเทือนี้ให้สำเร็จ ที่ผลทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทิน
สาธุ สุดเข้มขลังนะคะ พระอาจารย์ใส่ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างด้วยใจด้วยนะคะ แบบพิธีนี้เข้มขลังมากๆนะคะ เมย์เชื่อว่าใครที่ได้บูชาไปนะคะ ต้องเกิดประสบการณ์ทุกท่านเลยนะคะ อยากแบบว่าถ่ายทอดนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นนะคะ พิธีกรรมในการปลุกเสกนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ กว่าที่จะได้สีผึ้งมานะคะเมย์บอกเลยว่าเข้มขลังมากๆ ใครที่พลาดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะพระอาจารย์บอกว่าถ้าหมดแล้วคือหมดเลยนะ นะคะ ทุกอย่างคือพระอาจารย์นะคะ ตั้งใจทำให้ทุกท่านมากๆเลยนะคะ มีดดาบเล่มนี้นะคะ ก็เป็นของบรรพบุรุษของพระอาจารย์นะคะ ซึ่ง โอกี่ ตั้งแต่สมัยสมัยโบราณเนาะ มีดดาบเล่มนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ที่ใช้ทำในพิธีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สุดๆเลยเมย์บอกเลยว่า บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็น บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ บอกเลยว่าสุดๆค่ะ องค์ไหนนะคะที่เมย์ก่อนที่เมย์จะเอามาเผยแผ่บารมีนะคะ เมย์ก็ต้องทดสอบด้วยตัวเมย์เองนะคะ ซึ่ง พระอาจารย์นะคะ ก็มีเมตตามากๆนะคะ เนื่องจากว่ามีบางท่านนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็เอาแบบว่าถ้าเป็นน้ำอ่ะเอาไปไม่ได้นะคะ น้องเมย์ถามพระอาจารย์ให้หน่อยว่าทำสีผึ้งได้ไหม พระอาจารย์ท่านก็เมตตามากๆเลยนะคะ ที่ ทำ สีผึ้งให้นะคะ ชื่อว่า เนี่ยค่ะ สีผึ้งเพชรพญานะ สีผึ้งเพชรพญานะ มีจำกัดด้วยนะคะ มีจำกัด เอ่อ กรอก กรอกได้เท่าไหร่นะ เป็นสีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยค่ะ และที่สำคัญสีผึ้งนี้ลงอักขระ ลงอักขระแล้วนะคะ ลงอักขระแล้วเด้อเนี่ยค่ะ สีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระอาจารย์เหลือแค่อันเดียว พระอาจารย์ก็เมตตามากๆเลยนะคะ ที่ปลุกเสกให้ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญคือ มวลสารนะคะ มวลสาร มวลสารนะ หุงตามตำรานะคะ เลิกขึ้นห้าค่ำเดือนสิบที่ผ่านมาวันที่เจ็ดกันยานะคะ ทำพิธีปลุกเสกหน้า เอ่อศาลนะคะ หน้าศาลหลวงปู่สวงนะคะ และที่สำคัญคือ เอาไว้ต่อหน้าศาลหลวงปู่สวง เอาไว้ข้างบนนะคะ ข้างบนศาลหลวงปู่สวงสามคืนนะคะ สามคืนนะ ใน ในสีผึ้งนะคะ มีเครือเถาหลง ตัวผู้และเมียนะคะ พุทธคุณของเครือเถาหลงจะมีในตัวนะคะ ทางด้านพุทธคุณนะคะ เมตตามหาเสน่ห์แก่ผู้พกพา ของป่ามีอาถรรพ์แรงจัดอยู่ในธาตุไฟ และมีว่านโพรงนะ มีว่านโพรงนะคะ อยู่ในสีผึ้งนี้ด้วย เดี๋ยวมีเปิดให้ดูนะ มีว่านโพรงนะคะ ว่านโพรง ว่านโพรงพุทธคุณเด่นทางด้านแก้คุณไสยนะคะ แก้สิ่งไม่ดีช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลนะ ช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลเนี่ยค่ะ ข้างในสีผึ้งเป็นแบบนี้ พี่คะสีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนะคะ ช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคลและป้องกันพยานอันตรายนะคะ อยู่ยงคงกระพันด้วยนะคะสำหรับว่านโพงนะ แล้วก็มีใบอมแห้งใบอมแห้งพุทธคุณคือเด่นทางด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ดึงดูดผู้คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ และที่สำคัญคือมีขี้ผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงอักขระ พุทธคุณเด่นทุกด้านเลยนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยมช่วยในเรื่องการทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเจรจาใดๆมักสำเร็จ มีคนรักคนเมตตานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พุทธคุณครบเลยเมย์บอกเลย หอมมากนะคะ นี่แบบกลิ่นหอมมากจริงๆนะคะ แค่ตั้งนะโมสามจบนะคะผิดค่ารับไปคือนะคะ วาง เออแบบเอาพานนะคะ พาน เอาดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วก็เอามือ มือแตะ นิ้ว นิ้วชี้นะคะ แตะที่สีผึ้ง แตะตรงที่สีผึ้งนะคะ แล้วก็ ผู้หญิงวนซ้าย ผู้ชายวนขวานะคะ ก่อนที่จะไปเจรจาค้าขายนะคะ อันนี้คือสีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของพระอาจารย์ไก่นะ ค่ะนี่ค่ะ สีผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของพระอาจารย์ไก่ ที่สำคัญคือพระอาจารย์ปลุกเสกสามคืนแล้วไม่พอ และเมย์จะเอาเข้าพิธี คือมาบอกก่อนนะนี่ มาบอกก่อน เมย์ขอพระอาจารย์นะคะ เอาเข้าพิธี พิธีแซน เอ่อ พิธีบูชานะคะ พิธีบูชา เอ่อ เขาเรียกพิธีบูชาโดนตาลนะคะ โดนตาล บิช เอ่อ พิธีไหว้บรรพบุรุษนะคะ ของ ของทางสุรินทร์นะคะ ของชาวสุรินทร์นะ นะคะ พระอาจารย์จะทำพิธีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ที่วัดของพระอาจารย์ไก่นะคะ ซึ่งเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เมย์ก็เลยจะเอาเข้าพิธีนี้ แต่ว่าคือเมย์ได้มาจำนวนจำกัด ขนาดเมย์ไม่เอาลงนะ แต่ตอนนี้มีปิด ปิดหลังไมค์ไปแล้วนะคะ เกือบจะยี่สิบแล้วนะคะ นะ เมย์บอกเลยนะคะ พระอาจารย์บอกว่าถ้าหมด ถ้าหมดแล้วคือหมดเลยนะคะ สำหรับสีผึ้งนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อีกตอนไหน ไม่รู้ว่าจะมีอีกตอนไหนนะคะ พระอาจารย์นะคะ เข้มขลังนะคะ และที่สำคัญคือ เมย์เคยลงคลิปให้ดูอยู่นะ ตอนที่พระอาจารย์ทำพิธีนะคะ เดี๋ยวเมย์เอาคลิปให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีผึ้งนะคะ เสน่ห์ สีผึ้งเพชรพญานะคะ สีผึ้งเพชรพญานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สีผึ้งเพชรพญานะคะ มวลสาร มีบอกเลยมวลสารนี่สุดๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลุกเสกต่อหน้าศาลหลวงปู่สวงนะคะ อ่ะ ถ้าใครนะคะ ถ้าใครอยากบูชา หัก เอ่อ หักแค่ หักแค่ค่าใช้จ่ายที่มีนะคะ ที่เหลือคือได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ ได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ ทั้งหมดนะคะ หักแค่ค่าใช้จ่ายแล้วก็ที่เหลือคือได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นการสร้างวัดด้วยนะคะ เมย์ก็เลยเอามาเผยแผ่บารมีนะคะ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าใครศรัทธานะคะ บารมีจะบังเกิดนะคะ ถ้าบูชาหนึ่งอันนะ บูชาหนึ่งอัน สองร้อยเก้าสิบนะคะ สองร้อยเก้าสิบนะคะ ถ้าสองอันนะ สองร้อยห้าสิบ สำหรับราคาโอนนะคะ ถ้าไปทางปลายทาง สามร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งอัน สามร้อยห้าสิบ นะคะ บอกไว้แล้วนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ สำหรับสีผึ้งเพชรพญานะคะ พระอาจารย์ไก่นะคะ กวักเงินกวักทองเรียกเงินเรียกทองนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะ อนุโมทนาบุญสำหรับผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านนะคะ ไม่ได้ให้ให้งมงายนะคะ แต่ว่าก็ลองดูนะคะว่าพุทธคุณจะโดดเด่นแค่ไหนหลายคนที่ได้ไปคือเจอประสบการณ์แล้วล้วนๆนะคะ กราบ บารมีพระอาจารย์ไก่ค่ะ สาธุนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ได้เผยแผ่บารมีพระอาจารย์ทุกองค์นะคะ ที่เคารพนับถือนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ